โอ้ย ดูสถานีรถไฟ คนปันห่าฝนน่ะ เนอะ ดูสิคะ โอ้ย รถไฟจ้า 1 ชั่วโมง ป๊าด สุดยอดเลย โอ้ย สายคุณ สำรวจ ไปแล้ว รถไปแล้ว เดี๋ยวของเรามาต่อนะคะ ฮัสเตอร์ฮาม ตี้ไหนก็ฮู้เด้อ